ชื่อเล่นว่านกค่ะ แต่ส่วนมากคนก็จะเรียกกันว่าครูนกค่ะ อุ้ย <laughs> ปีนี้เหรอคะ 46 เต็มแล้วค่ะ พอแตะเลข 4 มาเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่าย การถ่ายเราเคยถ่ายทุกวันเนี่ยมันถ่ายไม่ได้ คือระบบทางเดินอาหารนกเป็นมาก่อน แล้วพอมานกอายุแตะ 40 เนี่ยเริ่มมีปัญหาเรื่องลำไส้แล้ว ถ่ายก็จะถ่ายไม่ค่อยออกมารู้สึกตัวแบบชัดๆนะคะ ตอนประมาณ 43 เพราะจะเป็นคนสังเกตตัวเองอะจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันถ่ายไม่ค่อยออก ถ่ายแบบ 3 วันครั้งอย่างเงี้ย มันแล้วกากมันก็จะเป็นแบบขออนุญาตนะคะมันจะแบบ เหนียวเหนียวดำๆอะซึ่งมันไม่ใช่ภาวะที่เราชอบอะ พอเราเริ่มมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยสิ่งที่ชัดก็คือว่ามันทำให้นกอะจะต้องเข้าห้องน้ำปัสสาวะบ่อย มูลมันอยู่ในท้องอะแล้วมันก็กองกองกองแล้วมันก็ไปกดกระเพาะปัสสาวะหรือไงนกก็ไม่รู้หรือมันเกิดจากสาเหตุอะไรนกไม่รู้นะถ้าวันนั้นเรายังไม่ได้เข้าห้องน้ำโดยการที่ว่าถ่ายหนักออกเนี่ยจะเจอปัญหาคือนกจะต้องแวะห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำเพื่อจะ ปวดปัสสาวะแต่ถ้าได้มีการแวะเพื่อแบบถ่ายหนักออกแล้วเนี่ยโอเคอาการเนี้ยหายไอ้การที่เราท้องผูกเนี่ยมันส่งผลในการดำเนินชีวิตเรากรณีที่ว่าบางทีเราอยากจะเดินทางเนี่ยไม่เป็นสุขแล้วแล้วมันก็ไม่ได้สะอาดอาการที่เราจะไปเข้าตามปั๊มต่างๆซึ่งแบบ เอาจริงไหม กลัวนะ เพราะว่ามันก็มีกันแค่2คนกับพี่เขาแล้วถ้าเราเป็น การดำเนินชีวิตเราคงจะลำบากมากกว่านี้ เพราะว่าเขาก็คงต้องมาดูแลเราไหม เราไม่ได้มีบุตรไงคะ แล้วเราก็อยู่กันลำพังกันเงี้ยมาแต่งงานกันมา14-15 ปีเราก็อยู่กันลำพังกัน ถ้าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยพี่เขาต้องเหนื่อยมากอะ ไม่เป็นดีกว่าไหมคะ <laughs> คือไม่เป็นจะดีที่สุด มีคนแนะนำตัวสินค้าเขาก็บอกว่ามันเป็นการลดน้ำหนักแนวนวัตกรรมใหม่นู่นนี่นั่นเราก็ยังไม่รู้เรื่อง คือถ้าเป็นพี่ทนายอ่ะเขาเห็นอะไรสีชมพูอ่ะเขาจะกินแต่นกอ่ะเป็นคนไม่กินไอ้นมประเภทสีชมพูอย่างนี้นกมีความรู้สึกว่ามันไม่ชอบตัวเองอ่ะไม่ชอบแต่เราเอามาดมเฮ้ยมันหอมก็ลองกิน พอลองกินเข้าไปเนี่ยเขาก็แค่บอกว่า นับไปนะคะ เดี๋ยวกี่ชั่วโมงกี่ชั่วโมงธาตุไม่เท่ากันแต่ละคนไม่เท่ากันนับไปนะคะแล้วไปดูว่าพรุ่งนี้จะยังไงนั่นก็คือจุดเริ่มต้นรู้จักดีโตตั้งแต่ดีโตยังไม่ผลิตออกมาจำหน่ายเลยใช้คำว่ารู้จักตั้งแต่เขายังไม่จำหน่าย นะคะ หอม แล้วก็มันเหมือนสมูทตี้สตรอเบอรี่เปิดมาเฮ้ยหอมหอมสตรอเบอรี่พอชิมเข้าไปเอ้ยรสชาติมันเหมือนสมูทตี้สตรอเบอรี่อ่ะคล้ายๆโยเกิร์ตสตรอเบอรี่แต่มันไม่เปรี้ยวทีนี้พอกินเข้าไปอีก เราก็กินทีเดียวหมดเลยเฮ้ยมันก็อร่อยดีนะ ก็รู้สึกมันก็อร่อยดีอะค่ะ ถ้าเรื่องเด่นๆนะคือนกไม่ใช่คนอ้วนเรารู้แล้วมันขับถ่ายดีจริงจะเห็นเลยว่าไอ้กางเกงแล็กกิ้งหรือว่าอะไรแล้วแต่ที่มันดูแบบน่าเกลียดอะเราจะกลายเป็นคนดูสวยดู firm ดูกระชับขึ้น นกติดใจขนาดนกโทรบอกเพื่อนนะ โทษนะคะขออนุญาตใช้ภาษาพูดเฮ้ยแกดีนุ้ยแบบ แม่ง แล้วทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยดีว่ะ เฮ้ยแน่ว่ะของเขาแน่นะอ่ะน้ำหนักไม่เปลี่ยนแต่เสื้อผ้าเปลี่ยนไซส์อันนี้คือเรื่องจริง โอเคนะนกว่าโอเคนะนกจะบอกว่า นกชอบดีโตอย่างตรงไหนรู้ไหมคะ นกเป็นคนที่ถ้านกจะกินอะไรแล้วบอกเพื่อนน่ะ นกต้องโอเคก่อนนะว่าของเขาเนี่ยมันจะต้องแบบว่าเหนือจริงๆนะนกลองหยุดดีโตดูนะนกกินต่อเนื่องอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะแต่ใน 3-4 เดือนนกมันมีอยู่ช่วงหนึ่งนกหยุดไปเดือนหนึ่ง นกลองกัน ว่าการหยุดของนกอะระบบขับถ่ายนกจะแย่ไหมมันไม่อะเอ้ยมันก็ยังปกติ มันยังปกติอยู่แต่ถามว่าทุกนี้ทำไมถึงกินก็ นกมีความรู้สึกว่า เวลากินแล้วผิวมันสวยอะ ไม่แพงนะนกว่า เพราะว่าอย่าลืมว่าถ้าวันนี้เราเป็นโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ คำถามมีอยู่ว่าการรักษาเท่าไหร่ การรักษานกว่ามันมากกว่า นกเชื่อนะคะว่าทุกคนน่ะไม่อยากเป็นแล้วถ้าเขารู้ว่ามันมีอะไรที่ช่วยเขาก่อนที่เขาจะก้าวไปถึงจุดของคำว่าเจอโรคร้ายอ่ะนกเชื่อว่าทุกคนน่ะ นกเชื่อว่าทุกคนน่ะอยากจะป้องกันคือเราไม่อยากเป็นเราก็ไม่อยากให้คนรอบข้างเราเป็น โดยเฉพาะคนที่เรารักเคยเจอคนเป็นโรคมะเร็งนะ ทั้งมะเร็งลำไส้ใหญ่ นะคะแล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารนี่ก็แม่สามีเป็น ทุกคนมีโอกาสรู้ว่าทำแบบนี้แล้วเป็นเขาจะไม่ทำแล้วถ้าทำแบบนี้แล้วไม่เป็นเขาจะทำนกเชื่อแบบนั้นนะ ดีโตเลยค่ะทุกวันนี้นกพูดนะ ทุกคนน่ะไม่มีใครหรอกผู้หญิงผู้ชายยุคนี้พี่ต้นที่แบบว่าอยากจะดูแบบอ้วนเพลหรือว่าอยากจะดูรูปร่างแบบน่าเกลียดอ่ะเพราะมันเป็นสังคมของการ เขาเรียกอะไร present ตัวเองอ่ะใช่ไหมถามว่าถ่ายรูปมาพุงย้วยใช่ไม่มีใครก็อยากดูเราหรอกบางทีนกมีนกก็อ่ะดีโตเลยอันนี้บอกได้เลยว่าแต่นกรู้สึกว่า นกไม่เคยกินอะไรเกี่ยวกับพวกดีท็อกนะแล้วนกบอกแล้วนกปฏิเสธแต่นกรู้สึกตัวนี้มันใช่นกก็เลยบอกจ้ะ